เข้าเกมมาปึ๊กนะครับ <laughs> เหมืองเพชรเนี่ยก็เปิดนะครับสำหรับท่านเกมเศรษฐีของเรานะฮะวันนี้ ก็มาอยู่ในอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับโอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็เกริ่นไว้แล้วนะว่าเป็นเกมเศรษฐีสัปดาห์คลิปนี้นะครับหน้าปกเนี่ยก็น่าจะบ่งบอกแล้วนะ โอเคนะครับสำหรับทางด้านเกมเศรษฐีในตอนเนี้ยนะครับแจกเพชรเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะเพื่อนๆเนี่ยน่าจะ enjoy ในการของทางด้านการดองเพชรกันเยอะขึ้นนะครับส่วนใครที่แบบว่าทำเว้นทุกเว้นเนี่ยก็น่าจะแบบเหมือนมีทางด้านของเพชรส่วนเนี่ย support เยอะขึ้นเนาะ โอเคนะครับสำหรับท่านเหมืองเพชรเนี่ยอันนี้ก็อย่าลืมมา login หรือว่าขุดเหมืองกันทุกวันด้วยนะครับแปลกๆไหมขุดเหมือง <laughs> นี่นั้นเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับเป็นรูปเพชรตรงกลางเลยอ้าวไม่ใช่นี้นี่ฮะเหมืองเพชรนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับของขวัญแล้วก็เป็น รายวันรายสัปดาห์เนาะ โอเคนะครับสำหรับทางด้านเว้นวันนี้นะครับก็พูดเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมคิดว่า มันควรจะมาแล้วในวันนี้นะหลายๆคนเนี่ยอาจจะหวังตัวละครใหม่ตัวละครที่ดีแล้วก็ตัวละครที่แบบตัวเองชอบมาในวันนี้ใช่ไหม แต่ผมก็ไม่ได้แปลกใจนะว่าทำไมตัวละครนี้ถึงมาโอเคมันคือตัวละครอะไรกันนะครับก็จะเป็นของทางด้านเอเรบอสอัศวินเหล็กและที่สำคัญนะครับก็คือฮารยองนั่นเอง ฮารยองนะครับเป็นการ์ดตัวละครสายล้มในช่วงตอนที่อีเวนต์มันมาช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นการ์ดที่เก่งมากแล้วก็ในอีเวนต์เนี่ยเล่นสนุกมากนะครับตอนที่ยังมี buff ในตอนนั้นนะถามว่าในตอนเนี่ยนะครับยังมีคนเล่นอยู่ไหมผมเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าในลีกเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นเลยนะครับแทบจะไม่เห็นเลยแต่ถามว่าเห็นไหมก็พอเห็นเป็นส่วนน้อยค่อนข้างน้อยมากเลยทีเดียวนะ กับตัวละครของทางด้านฮารยองในของเวนเนี่ยก็ได้นำสิ่งอัปเกรดขึ้นมาก็คือจะเป็นของทางด้าน costume นั่นเองนะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนอ่ะเอ้ยรอคอยกันมาแบบ costume มาค่อนข้างนานถามว่าในปัจจุบันเนี่ยยังเล่นอยู่ไหมผมก็จะคำนวณต่างๆแล้วกันนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบว่าได้มาจากลีกแล้วก็มาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพราะฮารยองเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างอ้าวมีอัปเดตอะไรอีกแล้วเนี่ย เพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตแป๊บหนึ่งนะฮะ8นะครับ8 เมก อัพเสร็จแล้วนะฮะ ในส่วนนี้ผมไม่คิดว่าผมน่าจะไม่ได้ตัดนะคลิปนี้นะฮะ สมุดภาพนะครับแล้วก็ไม่ใช่สมุดภาพดิไอเทมของฉันแล้วก็ สมบัตินะครับ สมุดภาพอัญมณีนะครับจะเป็นเมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ยโอกาส 70% นะครับจะ ใช้ของทางด้านแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะไปยังพื้นที่ที่ต้องการ8ช่องนะครับก็จะเป็นการสไลด์เหมือนของทางด้านน้องเอลิเซ่เลยนะครับเอลิเซ่ถ้าหลายๆคนจำได้เนี่ยน้องมี skill สไลด์ที่ ไม่สนดักไม่สนอะไรทั้งสิ้นเนาะก็คือจะเป็นแบบว่าไลท์ แบบยังไงนะ สไลด์แบบพิเศษอะครับประมาณนี้เลย ก็ส่วนทางด้านโมเดลผมค่อนข้างชอบมากเลยนะ โอเคนะครับพูดถึงฮารยองกันแล้วไปพูดถึงตัวละครใหม่กันบ้างนะตัวละครใหม่เนี่ยที่เข้ามาในอีเวนต์เนี่ยก็จะเป็นของทางด้านอันนี้ครับ ไหนวะ เอเรบอส อัศวินเหล็กนั่นเองนะครับก็เป็นเวอร์ชัน EVO เนาะ skill ของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวพาไปชมแล้วกัน skill ที่1นะครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ยโอกาส 45% ย้ายไปตำแหน่งย้ายไปยังแบบพื้นที่ว่างนะครับเนาะแล้วก็เมื่อก่อสร้างอาคารนะโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัตินะครับเมื่อไม่แสดงผลเนี่ยจะเติบโตบ่อยของทางด้าน 15% นะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้างเนี่ยโอกาส 85% จะใช้เอฟเฟกต์โลกมืดนะครับในพื้นที่ดังกล่าวที่อยู่ใกล้แล้วก็ ข้างหน้าข้างหลังรวมถึงพื้นที่ดังกล่าวเนาะ skill ของทางด้านที่2นะครับก็จะเป็นเมื่อตกพื้นที่ใดก็ตาม ที่ก่อสร้างอาคารนะโอกาส 45% จะใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะครับ skill นี้จะเป็น skill 2ของน้องฮารายองนั่นเองแล้วก็จะย้ายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยย้ายพายุทรายนะครับแบบสุ่มเนาะ อ๋อไม่ใช่จะสร้างโซ่ตรวนแบบสุ่มแล้วก็ย้าย ไอ้นั่นพายุทรายไปยังพื้นที่ที่เลือกผมอ่านผิดเพื่อนตาลายขออภัยด้วยนะ <laughs> แล้วก็อีก skill นึงครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยโอกาส 70% กักขังฟองสบู่ ก็คือ แทบไม่ได้เล่นแล้วตัวละครเนี่ยผมก็เลยอาจจะหลง skill ของทางด้าน น้องฮารยองไปนิดนึงนะเป็นตัวละครที่ ผมเนี่ยรู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกกับตัวละครมากแต่เนื่องจากของเซิร์ฟไทยเนี้ยมัน nerf มาขนาดนี้แล้วถามว่ายังเป็นตัวละครที่ยังน่าหาอยู่ไหมแล้วก็ยังเป็น meta อยู่ไหมผมก็ตอบได้เต็มปากเลยถ้ามีคอร์สเนี่ยอาจจะพอมาเล่นถูๆไถได้อยู่ถ้าจะเอาเป็น meta ถ้าเทียบกับตัวละครปัจจุบันนะครับผมก็ตอบได้เลยว่าตัวละครปัจจุบันน่ะ skill เนี่ยค่อนข้างเก่งกว่านะครับ แต่ถ้าถามของเรื่อง การเล่นแบบไม่ซีเรียสล่ะไม่ได้จ่าดับล่ะนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่คิดว่าทำมาเล่นสนุกๆทำได้เลยนะครับตัวละครนี้ไม่ได้แย่เลยถามว่า พูดถามว่าบ่อยทำไม ผมก็เลยบอกว่าการที่เราจะเล่นเกมเนี่ยนะครับก็ต้องมีจุดประสงค์ก่อนว่าจะเล่นไปเพื่ออะไรแต่ก็มีหลายๆคนที่คิดว่าเอ้ย เล่นเกมไม่จำเป็นต้องมีจุดประสงค์ด้วยก็ได้ก็เช่นเดียวกันก็มีแบบนี้เยอะเหมือนพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของผมเนี่ยก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าผมเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสกับของทางด้านการ์ดว่าต้องมีทุกการ์ดใช่ไหมทุกจี้แค่อยากได้อะไรแค่อยากเล่นอะไรแค่สนุกแหละผมก็คิดว่า น่าจะ enjoy กับส่วนนี้มากกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับทางด้านฮารยองเนี่ย เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่า ถ้าใครอยากเล่นจริงๆนะครับต้องมีคอร์สนะครับวงเล็บต้องมีคอร์ส ก็มองผมก็คิดว่ามันน่าจะสนุกแล้วแหละถ้ามีคอร์สนะ ส่วนทางด้านการตามหาวัตถุดิบนะครับก็จะเป็นพระอาทิตย์ปีใหม่ A บวกนะครับพระจันทร์ปีใหม่ A เมฆปีใหม่ A นะครับหญ้าปีใหม่ A นะครับแล้วก็จะเป็นนางฟ้าพิทักษ์สวรรค์นะครับนางฟ้าพิทักษ์ของทางด้านพื้นดิน A บวกนะครับ เก็บสะสมนะครับตามนี้เลยแล้วก็จะมาแลกของทางด้านตัวละครพวกนี้นะ ส่วนบิกิตนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะกิจกรรมการเล่นนะครับก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับ ไปดูของทางด้านระบบ แบบ fix ด้วยแล้วก็ rate การสุ่มด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมพูดวกวนไปมาหรือว่าพูดคำไหนซ้ำบ่อยผมก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า <laughs> คือ เวลาการอัดคลิปของผมมันคัดจมูกแล้วทีนี้สมองมันไม่ค่อยปลอดโปร่งนะครับมันก็เลยอาจจะคิดคำพูดต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วเรื่องของทางด้านการตัดต่อคลิปในคลิปเนี้ยผมน่าจะไม่ได้ตัดนะครับถ้ามันตัดน่ะมันอาจจะดูดีขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะได้ไม่เห็นแบบว่าคำซ้ำหรือว่าอะไรแต่คลิปนี้ผมก็จะไปเรียวๆแล้วกันนะครับก็จะแบบขอโทษแล้วก็ขออภัยในคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะถ้าแบบดูแล้วหงุดหงิดนะครับ โอเคนะครับระบบ การแบบว่า fix นะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีของทางด้านตัวละครที่ผมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากแบบเฮ้ยแบบ คืออยากได้อะเพื่อนๆก็คือจะเป็น พิวนะครับผมแล้วก็จะเป็นมาโยเป็นเพียวมารินะฮะที่สำคัญนะครับมีอนูบิสกับไกอาด้วยนะครับเพื่อนๆเวันนี้ผมบอกได้เลยว่า ผมล่าระบบแบบ fix แน่นอนนะ ของทางด้าน การสุ่มนะครับ rate เวนนี้ก็จะเป็นตัวละครเอสโบเนี่ยอยู่ที่ 0.01 เหมือนเดิมนะครับส่วนสวรรค์เนี่ยจะอยู่ที่ 0.10 นะครับนางฟ้าพิทักษ์สวรรค์นะครับก็จะอยู่ที่ 0.6 นางฟ้าพิทักษ์พื้นดินเนี่ย1เปอร์นะครับพระอาทิตย์ปีใหม่2เปอร์นะครับพระจันทร์ปีใหม่15เปอร์เมฆปีใหม่นะ32เปอร์แล้วก็หญ้าปีใหม่อยู่ที่49เปอร์นั่นเองนะครับ ส่วนของทางด้านร้านค้านะครับก็มีแพ็คขายตามนี้เลยและที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นตำนานของน้องฮารายองพร้อม costume นั่นเองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้เห็นผมรีวิวถ้าผมมีตังค์ซื้อนะ <laughs> ตัวละครเหล่านี้นะ โอเคนะครับสำหรับ <laughs> โอ้เสียงหายสำหรับทางด้านรวมดาวนะครับก็จะเป็นแพ็กการ์ดพิเศษบวก5มาขายเนาะก็อยู่ที่ 5,500 ผมมองว่ามันค่อนข้างแพงกว่าเว้นการ์ดอื่นแนะนำให้เก็บอมดาวไว้เถอะนะถ้า 4,000 อ่ะถือว่าปกตินะอันนี้เพิ่มมาราคาเนี่ยจนถึงแบบว่า 5,500 เลยก็อัปเดตราคาเนี่ยแพงขึ้นประมาณ 1,500 เลยนะครับ แพงมากเลยทีเดียวอ่ะ ถามว่าเวนนี้ผมจะสุ่มไหมแน่นอนครับผมสุ่มแน่นอนเพราะว่าสุ่มเนี่ยไปรวมนั่นเองนะครับก็จะขออนุญาตจัดประมาณสัก 1,000 แล้วกันและที่เหลือเนี่ยผมจะไปเล่นรอบแล้วก็ทำภารกิจเพื่อเอาแพ็กการ์ดทั้งหมดรวมได้เนี่ยน่าจะประมาณ10หรือว่า20คู่นะครับไป fix ตามหาของทางด้านน้องพิวกันนะครับมาดูกันว่าเวนเนี่ยผมจะได้หรือเปล่าจริงๆหวังแค่บีฮายอนลังก็พอนะไม่จำเป็นต้องหวังถึงแบบ สูงอะไรขนาดนั้นนะฮะอ่ะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มโอ้โห ให้ดูกันด้วยนะครับ ยาปีใหม่เยอะ ชิบหาย เวนนี้ผมบอกเลยว่ายากครับยาก ผมลืมดูเลยว่ามันใช้ A รวมเปล่าวะขออนุญาตนะ ใช่ไหมใช่ A ไหม อ๋อเป็น A นะครับเพื่อนๆโอเคไม่ได้แย่ถ้าเป็น A บวกเนี่ย ลาก่อนนะ เพื่อนๆดูดิ คือไม่ออกเลยนะครับผมจะสุ่มแค่1,000พอนะ คือช่วงเนี้ยทางเกมเพชรมันแจกค่อนข้างเยอะนะผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเพชรเท่าไหร่นะครับ ก็ 1,000 ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพิจารณาแล้วกันว่าจะสุ่มดีไหมนะเพราะว่า rate เนี่ยก็ยากพอสมควรเนาะ คือ rate มันแบบดิ่งมากครับเเนี่ย ถ้าดวงไม่ดีจริงเนี่ย ก็น่าจะหมด 3-4 หมื่นได้เลยนะครับ เฮ้ยพระอาทิตย์ว่ะ พระอาทิตย์มันออกยากป่าวะเพื่อนๆนางฟ้าพิทักษ์สวรรค์เอ้ยพิทักษ์พื้นดิน เดี๋ยวนะ ไอ้แพ็คแถมเนี่ย มันเป็นตัวล่อชั้นดีเลยนะฮะ โอ้โห แล้วถ้าผมทำตัวใหม่มา ผมจะเอาไปเล่นกับอะไรวะเนี่ย พระอาทิตย์ 2.1 เปอร์นะครับพี่ นางฟ้าพื้นดินอ่ะ1เปอร์ครับ แล้วผมสุ่มได้แพ็คแถม โอ้ my god เป็นการตลาดสินะสับเกมนี้นะ โอเคนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้สำหรับตัวละครนี้เพื่อนๆน่ะจัดกันมาหรือเปล่านะครับ สำหรับทางด้านคอสตูมฮารยองนะจับมาเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนมี buff ไปในตัวนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้ ส่วนคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอโทษจริงๆที่อาจจะพูด ไม่คล่องพูดแบบวกวนไปมาหรือว่าพูดคำซ้ำต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้คือผม ท่านเพื่อนสังเกตเนี่ยผมเนี่ยเสียงเนี่ยคือจะขึ้นจมูกใช่ไหมใช่แล้วผมคัดจมูกมาก ก็ในการพูดเนี่ยหายใจหรือว่าช่องลมเนี่ยค่อนข้าง ที่จะลำบากมากนะฮะก็ขอตัวไปกินข้าวกินยาก่อนละกันนะครับ เพราะว่าบ้านผมตอนเนี้ย พายุเข้าแปลกๆ ตอนแรกอ่ะมันก็หนาวใช่ไหมแล้วตอนนี้คือฝนตกก็เลยทำให้แบบยิ่งหนาวทวีคูณ2ไปอีกนะครับ ก็อาจจะแบบไม่สบายแล้วก็ป่วยง่ายขึ้นเนาะโอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละ